ไปคนบวกกันแล้วคนเอาไปแจมครับ คน แตกหนึ่ง อีกตัวนึง มันไม่มีปืนไกลแตก กี้ก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องฟิลเตอร์เกมเกม Free Fire
วันนี้ครับ เติมปั๊บรับทันที ราชสีห์ทวงบัลลังก์ครับ ก็เป็น AC 80 นะครับ skin ปืนราชสีห์ status damage บวก1 magazine บวก1ลบความเร็ว reload 1นะครับ ตั้งแต่วันที่ 12 มกราคมถึง 18 มกราคมนี้ เอาเข้าไปดูเลย นี่ เติมมาเรียบร้อยครับ รับเลย
บัตเติมไปล่วงหน้าแล้วไง ใช้นาทียังไม่ได้เพราะว่าเอาใช้นาทีได้นะแต่เรา ให้ไปดูก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันหาย
โอเค AC 80 ตอนนี้ก็มี 2 skin แล้วนะครับ skin แรกเป็น magazine บวก1เจาะเกราะ1นะครับ ตัวนี้สีเขียวเป็นเจาะเกราะบวก1ตัวนี้เป็น damage บวก1นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับ ว่า damage บวก1จะเป็นยังไงนะ แค่ top up นะ ตัวนี้เป็นตัว damage บวก1นะครับ ไม่หมวกไม่เกราะก่อน ยิงตัว 71 ยิงหัว 318 โอเค เกราะ1บวก1ตัว 59 หัว 265
ก็หัวไม่เดียวตายนะ
ต่อไปเกราะ2บวก2ยิงตัว 53 หัว 246 เกราะ3บวก3ตัว 47 หัว โอ้อีกทีนี้มองไม่ทัน
ใช่
227 ต่อไปเกราะ4บวก4ตัว 46 หัว 221 ก็นัดเดียวตายนะครับ ตัว damage ต่อไปไปดูตัวเจาะเกราะบ้าง skin ตัวเดิมนะ ดูตรงไหนแรงกว่ากันนะครับ เป็น AC 80 skin เจาะเกราะ1นะครับ ไม่หมวกไม่เกราะยิงตัว
50ก็เนี่ยก็ยิงไปแล้ว50
เอายิงใหม่ยิงใหม่ ไม่ใช่67นะ67ยิงตัว 67 หัว
300เนี่ย
302 ก็ไม่หมวกไม่เกราะก็เบากว่านะ
เอา 302จริงเหรอ300เฉย
ต่อไปหมวก1เกราะ1ตัว 58 หัว 262ก็262
นี่ดิ
ตัว 54 หัว 248 เกราะ3หมวก3ตัว 50 หัว 235 เกราะ4หมวก4ตัว 49 หัว 230 โอเค ก็สรุปนะครับ ตัว damage นี่จะดีช่วงต้นเกมนะครับ ก็คือตั้งแต่ไม่มีหมวกกับหมวก1หมวก2ตัวเนี้ย damage แรงกว่า แล้วเป็นช่วงท้ายเกมหมวก3หมวก4นะครับ เจาะเกราะก็จะแรงกว่านะครับ
แล้ว
โอเค ตัว damage ก็จะดีต้นเกมนะครับ ตอนที่ยังไม่มีหมวกไม่มีเกราะ ก็เดี๋ยวเราไปลองเล่น rank กันเลย
เฮ้ยสามคน นี่ลงมาได้ปืนอะไรอะทอมสันเหรอดูข้างนอกทอมสันเฮ้ยคน โอ้ทอมสันมันระยะไกลเกินนะทุกคนมันไม่ล็อกเป้า ตรงนี้มันเห็นคนนะ แล้วมันบวกกันแล้วคนเอาไปแจมครับ คน แตกหนึ่ง อีกตัวนึง มันไม่มีปืนไกลแตก เด็กตัวนะมันมี3ตัวนะไม่ใช่ว่ามีแค่2ตัว ผมตะโดนยิงอันนี้นี่ไงผมบอกแล้วมันมีคนนึง แตก แล้วมีอีกเหรอเฮ้ย มันมีตัวมาแจม เพราะว่าผมเห็นแค่3ตัวเรดาร์แต่นี่มันตัวใหม่ ฉลาม หัวแตกไม่ยิงศัตรูไม่ยิงผมอะแต่เขาบอกให้เรายิงแทน ถ้าผมตายเฮ้ยนี่เจอไอ้ที่มัน10แล้ว
โอเค โชว์หน่อย โชว์ในบ้านก็ได้เราไม่เคยโชว์ในบ้านเลย มายืนเฉยๆเลย มายืนนี่ นี่ยกขึ้นมายกขึ้นมา
มันดึกไม่ได้มันต้องอย่างเงี้ย
นี่นะครับ AC 80 skin แค่เติมเงินนะครับ
ฉัน
skin damage +1เป็น skin ราชสีห์ อ้าวไป เดี๋ยวไปดูนะ จะแรงขนาดไหน
ผมบอกแล้วนี่คือวันของผมเจอไอ้บัวต้องเจอไอ้สิบตามไปด้วย มันมีคนเรียกไอ้รอมเนี่ยเฮ้ยข้างในมีคนเหมือนกันเอานี่ไงแตกไปครับเอาเข้าไปก่อนเลยทำไมมันยิงเร็วจังตัวหนักตัว สักหนึ่ง เราล้างมันไปหนึ่งคิวครับมันเหลือแค่หนึ่งตัวเท่านั้นมันอยู่ข้างล่าง เอาแล้วมันใช้ปืนอะไรยิงเราน่ะมันใช้ซองควงในการยิงครับ มันระยะไกลน่ะทีมเรา
เอายิง
โอ้
ข้างบนก็มี เปิดแล้วลงชาร์จจากตัว
ไม่ใช่หรอเอ้ยใช่ หัวแตก
เกือบ
ตัวก่อน
ลองตัวล่างมาชาร์จ
ไอ้วัวหลังไว้ก่อนเดี๋ยวมันมาชาร์จเอ้ยมันมาชาร์จ อู้เจ็บมันเจ็บ เดี๋ยวผมมาเจ็บ เอาไปตัวนึงมา
ตายแล้วตาย
ยาก่อนเตอร์ปั๊มยาก่อน
มันโดนแล้ว เอามัน ไม่โชว์ AC 80นะโชว์ซองควงไปก่อน
โอ้มันเลยใกล้ขนาดเอซีเป็นสิบตายแล้ว
<laughs>
แต่หัวใจผมเต้นรัวมาก โอ้โหทุกคนไอโว13ลูกผมเฮ้ยไอพวกนี้มีไอโวโคตรเยอะทุกคนดูดิ เอาไอโวก่อน นี่ไงวงกระบีบวะเนี่ย ถ้ามันไม่มีไอโวมันก็ต้องวิ่งอ่ะ วิ่งดิ แน่จริงก็วิ่งดิ รอเก็บมันอยู่คนเดียววงบีบวิ่งดิโอ้แน่จริงก็วิ่งดิ มันไม่กล้าวิ่งหรอกทุกคนมันต้องยอมแตกวง ระดับอันเนี้ยมันไม่กล้าวิ่งง่ายๆหรอก กล้าวิ่งก็ไม่จะตาย เออเดี๋ยวใครดันไอ้วงมาเนี่ยนี่ไงมันดันไอ้วงมา แตก มันเจ็บมากโคตรเจ็บต้องชาร์จ
อืม
ตัวนึงนอก
ไม่โดน
มีตัวหนึ่ง เอามุมนี้กันนี่
ไม่โดน
แต่มันไม่มียา มันไม่มียามันจะต้องวิ่งเข้ามาชาร์จเฮ้ยหรือมันมียา มันมียาแหละแต่วงสุดท้ายมันต้องวิ่งเข้ามาอย่างเดียว ผม52ครับ 11 kill damage 2,610แต่สิ่งนี้มันไม่สามารถถือหน้าเราไม่ได้เราก็ต้องไปหน้านั้น โอเคก็ประมาณนี้สำหรับ
AC 80 Golden นะครับ ราชสีห์ ก็ขึ้นหัวยากอยู่นะ
เฉลยเตอร์ลากคุณหัวแต่มันไม่ damage สีแดงอะทุกคนน่าจะรู้ดี stream ผมนะ โอเคใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดดิ่งแจ้งเตือนฟิลเตอร์ด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ